สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้คำสั่งตัว Explosion View นะครับ Explosion View ใน Assembly นะครับ อันนี้ของผมก็มีไฟล์ Assembly ง่ายๆนะครับอยู่เซตหนึ่งนะครับ ซึ่งมี Component อยู่ภายใต้เนี่ยนะครับก็หลายชิ้นอยู่เหมือนกัน นะครับ คราวนี้นะครับผมต้องการจะทำ Explosion นะครับด้วยคำสั่ง Explosion ตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก่อนทำ Explosion นะครับเราต้องสำรวจก่อนว่านะครับ Assembly ของเราเนี่ยนะครับถูกผูกด้วย constraint ไว้หรือเปล่า นะครับถ้าเกิดผูกตำแหน่งด้วย constraint ไว้นะครับเราจำเป็นจะต้องนะฮะเลือกโดยการกด shift บนกด shift นะครับเลือกอันบนเลือกอันล่างนะครับแล้วก็ติ๊ก นะครับติ๊กช่องข้างหน้าออกนะฮะเป็นการ suppress ชั่วคราวนะฮะหรือการคลิกขวาเลือก suppress unsuppress นั่นเอง suppress เสร็จเรียบร้อยละ นะครับเรื่องต่อมาที่เราต้องทำนะครับก็คือนะครับ model view โดยปกติ model view เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ นะครับมีอยู่ทั้งหมดอยู่8 view นะฮะ แต่ว่า8 view เนี่ยเป็น view มาตรฐานหลักๆเลยนะครับโดย Explosion View นะครับเราจะสร้างเก็บไว้ใน view ใหม่นะฮะ ซึ่งของเดิมเนี่ยผมกำลัง work อยู่ที่ Timetic นะครับผมก็คลิกขวาบนนะครับ Model View นะครับแล้วก็เลือก Add View นะครับ Add View ปุ๊บเนี่ยมันจะ Copy เป็น Timetic 1 ขึ้นมานะครับมันจะ Copy จาก view ที่ work นะฮะ โอเค step ต่อมานะครับเรามาที่คำสั่ง Explosion ในคำสั่ง Explosion นะครับเราก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ New Explosion นะฮะ New Explosion นะครับมันก็จะมีในรูปแบบของที่เป็น Auto กับ Manual นะครับผมจะใช้ Auto ให้ทุกคนดูก่อนนะฮะ Auto นะครับผมเลือกทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วผมก็นะครับเลือก Auto Explode นะฮะ นะครับ Auto Explode นะครับออกมาละนะฮะออกมาเรียบร้อยละ นะครับ ในกรณีที่นะครับสมมุติว่า Auto Explode เนี่ยมันไม่ได้อย่างใจเรานะครับเราต้องการจะปรับเปลี่ยนบางตำแหน่ง นะครับเราสามารถที่จะไปเปลี่ยนนะครับเป็น Manual นะครับ Manual นะครับ จาก Manual นะครับของเดิมที่เคยเลือก15เนี่ยนะครับเราเลือกแค่ นะครับ ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับผมคลิกพื้นที่ว่างทีหนึ่งเพื่อเคลียร์นะฮะ สมมุติว่าผมต้องการ4ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็นะครับผม specify orientation นะครับผมขยับออกมาอีกนิดนึง นะครับเพื่อที่จะให้มันมองเคลียร์มากขึ้น นะครับแล้วก็ผมก็โอเค step ต่อมานะครับตัว tag line นะครับ create tag line นะครับ tag line เนี่ยนะครับก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างนะฮะ จุดที่มันนะครับต้องประกอบกันนะฮะอย่างเช่นนะครับรูกับรู นะครับ นะครับผมใส่ tag line บางส่วนนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนะครับผมอาจจะใส่ไม่ครบทั้งหมด นะครับ tag line อีกสักรูหนึ่งนะครับ จริงๆก็อาจจะต้องใส่ให้ครบนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างผมแค่ guideline ให้วิธีการให้ละกันนะครับโอเค นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ view Trimetric เป็น view ที่ work อยู่ นะครับ แล้วก็ตัว Explosion นะครับตัว Explosion นะครับถูกเปิดไว้อยู่นะฮะ โอเคคราวนี้ถ้าเกิด view Trimetric ล่ะผม double click นะครับงานก็ยังประกอบกันเหมือนเดิม นะครับ view Isometric อ่ะงานประกอบกันเหมือนเดิม ถ้าเกิดอยู่ๆอยากให้ view Isometric นะครับของเราเนี่ย มันมี Explosion ด้วยนะครับเราก็ Active View Isometric นะครับแล้วก็เลือก Explosion นะครับแล้วก็ Highlight นะครับ Explosion 1นะครับแล้วก็ double นะฮะ double click เลยนะครับ double click เลยนะครับแล้วก็โค้ดไป นะครับเท่ากับว่า view Trimetric ยังนะฮะไม่ Explode Trimetric 1 Explode นะครับ Isometric Explode นะฮะ นะครับโอเค ผมกลับไปที่ Trimetric ธรรมดานะครับแล้วก็ผมไปนะครับ Unsuppress Content นะครับแม้เรา unsuppress content กลับมาแล้วเนี่ยนะครับตัวนะครับ view Trimetric 1 ก็ยังถูกนะฮะระเบิดนะครับเป็น explosion อยู่ดีนะฮะ โอเคตอนเราอยู่ใน Drafting นะครับผมเลือกเป็นไซส์ A3 นะครับ โอเคนะครับแล้วผมก็ใช้คำสั่ง base view นะครับเป็น view นะครับที่เป็น Trimetric 1นะครับ Trimetric 1นะครับผมสเกล1:2แล้วกัน นะครับ Trimetric 1นะครับอันนี้ก็จะได้นะครับ view ที่เป็น explosion view มานะครับอันนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำ explosion view นะครับ